อันนี้ก็เป็น simulation นะครับอ่าไม่ใช่ simulation สิเป็นการเอา stat ย้อนหลังมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับการคาดการณ์อนาคตเนาะก็อันนี้เป็นตัวเลขที่เราเนี่ย capture มานะครับจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งปีเลย เออนะครับว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทนะครับใน traditional finance กับ crypto asset เนี่ยนะครับมันทำกำไรเนี่ยได้ outperform แตกต่างกันขนาดไหนนะครับ อย่าง asset แรกเลยเนี่ยบรรทัดแรกใน เอส แอนด์ พี นะครับตลาดหุ้นนะครับ เอส แอนด์ พี เนี่ยอ่าถ้าเกิดเทียบเป็นตัวเลขดัชนีแล้วกันนะดัชนีของ เอส แอนด์ พี เนี่ยสามารถทำกำไรได้ประมาณ ยี่สิบแปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <laughs> ยังมียังมีคอมเมนต์มาเรื่อยๆนะฮะคาราโนนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นไทยนะครับเซ็ตเนี่ยก็จะดัชนีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ ซี เอส ไอ นะครับของจีนเนี่ยก็ตลาดหุ้นจีนก็จะ ตัวดัชนีเนี่ยลงไปประมาณลบสามเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ผิดปกติอะไรนะ เพราะว่าจากปีที่ผ่านมานะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเห็นว่าจีนเนี่ยเขาคุมเข้มมากนะครับกับ พวกบริษัท สตาร์ทอัพจีนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่า tech ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Tencent Alibaba อะไรต่างๆก็ได้รับผลกระทบนะครับทำให้หุ้นเนี่ยตกลงไปต่างๆนานานะครับมาดูในส่วนของทองคำบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าดัชนีทองคำนะในประเทศไทยเนี่ยก็ สูงขึ้นนะครับประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีที่ผ่านมานะครับมาดู Bitcoin บ้างดีกว่านะ Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณลงทุนตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ นะครับจนถึงปลายปีเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นนะถือว่ายังทำทำผลตอบแทนได้ดีอยู่นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยตัวเอ่อ M Large Cap เนี่ยซึ่ง M Large Cap เนี่ยนะครับจะเป็นการจัด ดัชนีของกลุ่มเหรียญและกันที่จัดโดย Merkle นะครับนะตามกลยุทธ์ที่เราเนี่ยเลือกที่จะเข้าไปลงทุนนะเราตั้งชื่อย่อว่าดัชนี M Large Cap นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ทำผลตอบแทนได้ประมาณ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ซึ่งใน M Large Cap เนี่ยนะครับมีเหรียญอะไรบ้างเดี๋ยวคุณหาลองเปิดสไลด์ต่อไป
ครับผม
นะครับอันนี้ใน M Large Cap นะครับก็จะเป็นสัดส่วนของเหรียญที่เราเนี่ยเอามา grouping นะครับให้คนดูง่ายๆนะครับในใน M Large Cap เนี่ยก็จะมีเหรียญ Ethereum นะครับมี Bitcoin นะครับมี Solana นะครับมี Cardano ด้วยนะอันนี้แฟนสาวก Cardano นี่น่าจะถูกใจนะครับมี Polkadot นะครับแล้วก็มีเหรียญอื่นเนี่ยเรามาทำการ grouping เป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ชื่อว่า M Large Cap นะครับให้กับลูกค้าของ Merkle นะตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยสามารถทำผลตอบแทนเนี่ยได้สูงถึงประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ
นะครับเป็นตัวอย่างนะครับการจัดการ
แปลว่าจริงๆอาจจะไม่มีอันนี้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ขยี้ครับคุณหานไม่ขยี้ครับ <laughs> มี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 โอเคอ่ะมาดูมาดูนะครับผมอันนี้ก็เป็น asset นะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง ฝั่งซ้ายนะครับที่เป็น pure traditional asset นะครับหรือว่าเป็นเป็น เรียกว่าเป็นสินทรัพย์ในโลกดั้งเดิมของเราที่เราคุ้นเคยกันดีไม่ว่าจะเป็นทองคำ เอส แอนด์ พี นะฮะหุ้นสหรัฐนะฮะหุ้นจีน ซี เอส ไอ นะครับหรือว่าหุ้นเซ็ตของไทยอะไรอย่างนี้นะครับก็มีการจัดสัดส่วนออกมานะครับเป็นเนี่ยตามเปอร์เซ็นต์เหล่านี้เลยนะครับใน pie chart ฝั่งซ้ายคุณจะเห็นว่าถ้าเกิดคุณลงทุนนะครับ asset เหล่านี้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยจนถึงปลายปีเนี่ยนะครับ ตาม weight ตรงนี้นะคุณจะได้ weight return เนี่ยหรือว่าผลกำไรเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนท้ายปี ถ้ามีการ asset allocation ตามนี้นะ ทีนี้เนี่ยผมเลยยกตัวอย่างเป็น เหมือนจำลองให้ดูว่าหากช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยคุณแบ่งสัดส่วนของ asset ที่เป็นทองคำเนี่ยนะครับออกมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะแค่นั้นเองนะแล้วไม่ไปไม่ไปแตะกับ asset อื่นๆเลยนะ นะครับไม่ไปแตะเกี่ยวกับหุ้นอะไรนะคุณก็ยังลงทุนหุ้นเหมือนเดิมแต่คุณแบ่งของทองคำมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาลงทุนในตัว M Large Cap นะครับที่เป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นว่ามันสามารถที่จะช่วย diversify ให้ portfolio ของคุณเนี่ยทำผลกำไรได้เพิ่มขึ้นถึงเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับ pure traditional asset นะครับล้วนๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นโอกาสแล้วกันนะครับว่าในการลงทุนหากเรามีการแบ่งสรรปันส่วนสักเล็กน้อยนะครับสักเล็กน้อยนะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับของ portfolio เราเนี่ยไปใส่ในพวก digital asset เนี่ยก็อาจจะเพิ่มโอกาสในการทำผลกำไรได้มากกว่า pure traditional asset นะครับผม สไลด์ต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เป็น pie chart นะครับเป็น อาร์ โอ ไอ แล้วกันเป็นผลกำไรนะครับเปรียบเทียบ return ให้ดูนะครับว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับที่ ที่ให้ดูเนี่ยผลกำไรส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจาก ตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับรวมถึงตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับจะมาจาก ผลกำไรสองส่วนนี้จะเป็นส่วนมากนะครับมาจากส่วนของทองคำเนี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบกับ asset allocation ทั้งหมดนะครับที่เป็น pure traditional asset แต่พอฝั่งขวาเนี่ยหากเรามีการเติมส่วนของ ตัว crypto asset เนี่ยเข้าไปใน portfolio จะเห็นว่ามันสามารถที่จะช่วย แบ่งเรียกเพิ่มส่วนของผลกำไรนะครับจากฝั่งของคริปโตเนี่ยให้เราได้สูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือ ส่วนที่มาของกำไรนะครับที่มาจากฝั่งของคริปโตเนี่ยนะครับอันนี้เราแค่เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่ามันคือเหมือนกับเป็นโอกาสละกันที่เราสามารถที่จะ diversify แบ่งส่วนของพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยแค่บางส่วนไม่ต้องมากนะครับแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนเนี่ยนะครับไปใส่ในโลกของ crypto asset เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้เราได้สูงขึ้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ต้อง เยินเยอะอะไรกันมาก <laughs> เดี๋ยวเกินเวลานะครับประมาณนี้ อันนี้
เดี๋ยวโทษที มันกดกลับไม่ได้ อ่ะ
<laughs> ให้คุณหารฝอยบ้างแล้วกันนะครับ Asset Allocation นะ
อ่ะทีนี้ก็เราจะมาพูดถึงตัว <coughs> asset allocation ของ Merkle นะฮะ จะเป็นการแนะนำว่าอ่ะคุณควรจะจัดพอร์ตยังไงดีสำหรับถ้าเกิดเป็นพอร์ตคริปโตนะฮะ แต่ต้องขอย้ำเตือนไว้ก่อนนะฮะว่า ไอ้ตรงตรงเนี้ย มันเป็นสัดส่วน ในการลงทุนที่คุณจะลงทุนคริปโตนะฮะ คือตรงนี้เราจะเขียนว่า low risk แต่ว่า low risk เนี่ย จริงๆคราวหน้าต้องเขียนไว้ low risk วงเล็บ in crypto world นะฮะ คือถ้าเกิดสมมุติคุณไปเทียบกับตลาดหุ้นน่ะมันอาจจะเหวี่ยงได้ไม่เยอะนะฮะ แต่ว่ามันอาจจะเหวี่ยงแล้วไม่กลับเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นตลาดคริปโตเนี่ย ถ้าเกิดให้แนะนำง่ายๆเนี่ย สำหรับตัวที่ low risk ที่สุดเนี่ย ก็เราก็แนะนำเป็นเหมือนกับว่า ให้คุณถือ Bitcoin ซะเยอะหน่อยนะฮะ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็น Big Cap ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มันมีความเสถียรมันในแง่การยอมรับอะมันเยอะที่สุดแล้ว จะเรียกได้ว่าเหมือนกับว่า Bitcoin มันเหมือนทองคำแล้วที่เหลือมันเหมือนเป็นพวกหุ้นเหมือนหุ้นเทคเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดสมมุติเราพูดกันหยาบๆนะฮะ ส่วน ตัว large cap นะฮะ ก็คือจะเป็นส่วนที่เราจะไป กวาดพวกเหรียญ cap ที่สูงมา มันก็จะมีความ safe ระดับหนึ่งนะฮะ ส่วน M-Block เนี่ยมันจะมันจะเป็นการลงทุนในส่วนของตัวที่เป็น Blockchain Infrastructure มันจะมีบางตัวที่เหมือนกับว่าที่เราเอามาใส่แล้วมีมูลค่าค่อนข้างต่ำก็จะมีความเสี่ยงหน่อย แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยเนื่องจากว่า Blockchain Infrastructure สมัยนี้มันมีการใช้งานจริงแล้ว มันมันเลยเหมือนกับว่ามีทั้งโอกาสเติบโต แล้วก็มีความเสถียรในระดับหนึ่ง แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็มีความเสถียรที่น้อยกว่า Bitcoin นะฮะ โอเค ทีนี้ คราวนี้เรามาความเสี่ยงระดับกลางว่าง ถ้าเกิดสมมุติว่าความเสี่ยงระดับกลางเนี่ยเราก็จะ hardcore ขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดความเสี่ยงระดับกลางแล้วเราจะเหมือนกับว่าเราจะถือ บี ที ซี ไม่ใช่ส่วนใหญ่เราจะถือ บี ที ซี ไว้ จะพูดว่าเหมือนกับ บี ที ซี ไว้ประดับประดับพอร์ตว่าถ้าเกิดสมมติพอร์ตนี้เละมันจะ <laughs> ไม่เละไปมากก็ได้นะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเอ่อ ตัวช่วย hedge พอร์ตนะฮะเพราะว่าในในกลุ่มนี้เราจะมองว่าเอ่อคนเนี่ย สนใจผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงและเติบโตไปตามตลาด คือถ้าเกิดเราพูดถึงว่าถ้าเกิดสมมติตลาดคริปโตเติบโตในแง่เหมือนกับว่า infrastructure blockchain ถูกนำไปใช้ public blockchain ต่างๆถูกนำไปใช้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ มี upside ที่ค่อนข้างสูงกว่า แล้วเราก็หย่อนตัว Meta ไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกตามตรงครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย Meta เนี่ยเป็นกระแสที่มาแรงมากๆนะฮะแล้วก็ เอ่อคนพูดถึงกันเยอะแม้แต่รัฐบาลเกาหลีก็ยังพูดถึงในไทยนี่ก็พูดถึงเละเทะเลยนะฮะแต่ในความเป็นจริงคือ cap มันต่ำแล้วก็ success case มันยังไม่ได้เห็นชัดเจนเหมือนกับตัวพวกเอ่อ M-Block ขนาดนั้นนะฮะเราก็เลย ขอบอกว่ามันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าแน่นอน upside ก็สูง นะสุดท้ายนี่คือตัว growth เลยฮะคือความเสี่ยงสูงคือสำหรับคนที่แบบต้องการความเสี่ยงสูงไม่แคร์ Bitcoin เลยเพราะว่า Bitcoin ยังไงมันก็เป็นทอง นะฮะมันจะไม่ได้เติบโต upside มันจะไม่สูงเท่าตัวอื่นนะฮะก็จะเป็นตัวที่ ความเสี่ยงสูงที่สุดเลยครับแล้วก็เอา M-Block ยัดมาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Large Cap ยี่สิบ แล้วก็ Meta นะฮะก็ อย่าลืมว่าอันนี้เป็นโลกการลงทุนความเสี่ยงในคริปโตนะครับที่ มันมีความแตกต่างจากตัว traditional อยู่พอสมควรก็ถ้าเกิดจะลงอะไรก็อย่าลืมศึกษากันก่อนนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเออเนี่ยเอาอ่านตามสคริปต์เลย การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลรวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะครับ <laughs> ตามนี้เลยครับ